ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดติดตามไปถึง100,000 sub ด้วยนะครับ กดแล้วก็ขอบคุณนะ ไปดูคลิปกัน
พี่ NamDaeng ครับ ถ้าเราอยากต้องทำไงครับ
นี่เลยครับน้องร้าน MARU SHOP มีรวบรวมกด game pass หลาย map เช่น Blox Fruits King Galaxy Anime Warrior Simulator 2 ยังค้างขาย gift card อีกราคาโคตรถูกในตลาด ทุกวันนี้ไม่มีอีกแล้วนะ มีทั้งกล่องสุ่มด้วย กล่องสุ่ม Blox Fruits ไก่ดาบคู่ ผลโมจิตื่นโคตรถูกเลยราคา ยังทั้งขายไก่เพชร AAA ราคาโคตรถูกอย่างเยอะ จบที่นี่เลย MARU SHOP ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปชั่นนะ หรือใต้คลิป เอาละครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng อีกแล้วเช่นเคย แล้ววันนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาเล่น map Anime Warrior 2 และคลิปนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาสอนเทคนิคอะไรอีกแล้วใช่ไหมครับ ลองทายซิว่าคลิปนี้คือเทคนิคอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกน้องๆน่าจะเห็นชื่อคลิปแล้วแหละ <laughs> ก็วันนี้พี่เรามาสอนเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งรู้หรือว่ารู้แล้วนะครับ วิธีหาทอง คริสตัลหินม่วง เหรียญม่วงทำยังไง บางทีผู้เล่นใหม่ยังงงนะครับ ว่าเหรียญพวกนี้ทำยังไงแล้วหายังไง เอาไปแลกอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พี่ด้วยนะครับ คือใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ อยากไปสู่ถึง100,000 sub แล้วครับ ฝากหน่อยนะ ฝากช่องเล็กๆ น้อยๆหน่อยนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง อย่างแรกเลยคือตั๋วแดง ตั๋วแดงไว้ทำอะไรได้บ้าง คือมันจะเอาไว้ลงดันเลส มันจะขึ้นมาเป็นระยะนะ เช่นอันนี้เห็นไหมมาฮีโร่ มันจะมาด่านมาฮีโร่นะ ดันเลส มันจะมาทุก 30 นาที แชทโลกนะ ต้องสังเกตแชทโลกอย่างเดียวเลย ก็คือวิธีหาลงดันเขียวดันแดง เอามาแลกกับโรเจอร์ นี่เดินลงมาข้างล่าง ตั๋วลบ เห็นเปล่าได้เลย ชิวๆง่ายๆ อย่างต่อมาหาตรงไหนได้อีกก็คือ quest ตรงนี้เลย quest รายวันมันจะได้อีก 2 ใบ หรือว่ารายสัปดาห์จะได้อีก 4 ใบทำตามนี้เลย แล้วก็วงล้อแต่โอกาสได้ยากมากเลย 9% อย่างต่อมาคือหินอุกกาบาตเหรอ พี่ขอเรียกว่าหินอุกกาบาตแล้วกัน หินอุกกาบาตหาจากไหนได้บ้าง น้องๆก็ดูคลิปนี้ได้เลย มีหลายอย่างมากวิธีหา แล้วหินอุกกาบาตเอาไปทำอะไรได้ ก็เอาไปแลกได้เลยแลกของดีๆทั้งนั้นเลย แต่เราต้องปลดด่านก่อนนะ มันอยู่ด่านสุดท้าย แล้วเราก็มานี่มาเครื่องตรงนี้เลยขอเรียกว่าเครื่องหลอมไปเลย สมมุติพี่มี 32 อัน แล้วพี่ก็จะแลกนะ เดี๋ยวพี่แลกสีม่วงให้ดู พี่คิดว่าสีม่วงอ่ะ โอกาสได้ของดีมาก แต่สีเขียวมันได้เยอะนะ มันได้ 3 อันเห็นไหม มันจะแลกต่อ 3 อัน แต่สีม่วงแลก 10 อันต่อ 1 ที สีเขียวอ่ะแลก 3 สีม่วงแลก 10 ถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูคลิปนี้แล้วกันป่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ขอให้ได้ตัว mythic ได้ปะโชว์หน่อย mythic ไป mythic จงมา โอ้โห อันนี้คือหายไปเลยนะ mythic จงมา ไม่เอาเว้ยไม่อยากได้ว่ะตัวนี้เอ้ยไป mythic ตรงมาเอ้ยเห็นปะมันออกง่ายมากครับคือมันออกระดับตัวเนี้ยโคตรง่ายไอ้สีม่วงนะออกง่ายมากนะครับโอเคต่อไปเหรียญสีม่วงได้มาจากดันม่วงนั่นเองทำอะไรได้บ้างมาแลกร้านค้านี้เลยกดเข้าไปนี่มีเยอะแยะเลยแต่พี่คิดว่านะคุ้มสุดก็คือเปิดไข่นี่แหละซุ้มขุดแล้วซุ้มขุดซุ้มสุดซุ้มคุ้มสุดคุ้มสุดแล้วต่อมาคิตตันก็ได้จากดันเขียวดันม่วงแล้วก็เอามาแลกร้านค้าโรเจอร์นั่นเองหรือว่าเราสามารถอัพได้นะออร่านี่อัพไปเลยอัพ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 ต่อมาทองทำอะไรได้บ้างก็คือเอาไปแลกร้านค้าโซโลแล้วมันจะมาตาม map นะมันจะเขียนสีม่วงนี่เช่นอันนี้เลยร้านค้าโซโลมันจะมาแต่พี่ไม่มีให้ดูมันจะไม่มาเลยมันจะสุ่มมานะมาแลกของได้เยอะมากลองไปดูกันได้นะครับทองเอามาจากไหนก็คือดันแดงดันเขียวแต่พี่คิดว่าดันแดงคุ้มสุดแล้วจากการหาทองนะดันแดงคุ้มมากต่อไปหินสีม่วงก็คือหินหนวดดำทำไม่ได้บ้างโอ้ยนี่คือของดีเลยเดี๋ยวพี่มีคลิปให้ดูนี่เลยไปดูกันได้สอนละเอียดยิบหินนี้ทำไม่ได้บ้างโคตรเยอะโคตรดีสามารถเอาไปหาหิน shiny ได้ด้วยเอาไปแลกหิน shiny คุ้มสุดแล้วนะก็เอาไปแลกกันได้นะดีมากแล้วก็จะได้ของดีๆเช่น buff ดำแบบนี้เลยสูตรพี่คือวิธีเอาหินไปแลกนั่นแหละแล้วก็สุ่มไปสุ่มไปสุ่มไปแล้วมันก็จะได้ buff ดำเองนะครับน้องๆหนูๆถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามกดไลค์ให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับขอสัก100 ไลค์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะไว้เจอคลิปหน้าครับบายบุยหรือ bye bye
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี